สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วยทีพอตวันนี้เรามีไอเดียชวนทำเฟรนช์โทสต์มะม่วงราสมาลัยมาฝากกันค่ะ เป็นเมนูของหวานที่ผสมผสานความหวานของขนมอินเดียอย่างราสมาลัยกับขนมปังฝรั่งเศสชุ่มไข่สไตล์เฟรนช์โทสต์และผลไม้ไทยอย่างมะม่วงสุกกลายเป็นเมนูฟิวชั่นที่ทั้งหอมมันหวานละมุน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราเริ่มจากการทำเฟรนช์โทสต์ก่อนค่ะ ใส่นมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ช่วยให้เนื้อขนมปังชุ่มฉ่ำเป็นคัสตาร์ดซึ่งเป็นลักษณะเด่นของเฟรนช์โทสต์ที่ดี ตามด้วยอบเชยคั่ว กานพลูคั่ว และลูกกระวานคั่วบุบลงแช่ในนม เตรียมไว้ จากนั้นเททีพอตข้นหวานลงในภาชนะ ช่วยให้เฟรนช์โทสต์อร่อย หอมมันและหวานละมุน ใส่ไข่ไก่และส่วนผสมนมที่เตรียมไว้ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นำขนมปังหัวกะโหลกแช่นมทิ้งไว้จนอิ่ม ส่วนผสมนมต้องซึมเข้าเนื้อขนมปังจนทั่ว เวลาหั่นออกมาแล้ว เนื้อขนมปังต้องชุ่มฉ่ำเป็นคัสตาร์ด ขั้นตอนต่อไปเรามาทำซอสราสมาลัยมะม่วงกันค่ะ เทนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ช่วยทำให้รสชาติซอสไม่ให้หวานแหลม ลงในภาชนะ ตามด้วยทีพอตข้นหวาน ช่วยทำให้ซอสมีความหอมหวานนวล จากนั้นใส่ซอสมะม่วงเข้มข้น ลูกกระวานคั่วบุบและแป้งข้าวโพด คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ คนจนส่วนผสมเริ่มเดือด ปิดไฟ จากนั้นนำเนยสดชนิดเค็ม ใส่ลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำขนมปังที่ชุบนมไว้ ลงจี่จนสุกและมีสีเหลือง เตรียมไว้ค่ะ จัดขนมปังใส่ภาชนะเสิร์ฟ ราดซอสราสมาลัยมะม่วงบนโทสต์ รับประทานคู่กับราสมาลัยมะม่วงน้ำดอกไม้หั่นเต๋า ตกแต่งด้วยอบเชย กานพลู และลูกกระวาน พร้อมเสิร์ฟค่ะ เฟรนช์โทสต์มะม่วงราสมาลัย สูตรนี้ต้นทุนไม่สูง 1 สูตรทำได้ประมาณ 2 เสิร์ฟ ต้นทุนอยู่ที่เสิร์ฟละ 34 บาท 70 สตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ